โรงเรียนอนุบาลวัดบ้านสร้าง มีการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 โรงเรียนอนุบาลวัดบ้านสร้าง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้แทนองค์กรในชุมชน เพื่อร่วมกันดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมกันกำหนดนโยบายส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน รวมถึงมีประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยครอบคลุมหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมทางกายภาพและทางสังคม ที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพที่ดีของนักเรียน 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมเฝ้าระวังและแก้ปัญหาสุขภาพของนักเรียน 3. จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 4. นักเรียนทุกคนได้รับการบริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยจากสารพิษ 5. ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี และปลอดภัยจากพฤติกรรมเสี่ยงทุกคน 6. พัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้านสุขภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 7. บุคลากรได้ทำกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพร่วมกับผู้เรียน 8. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขสุขภาพของนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนอนุบาลวัดบ้านสร้าง มีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการจัดทำแผนโครงการและกิจกรรมที่ชัดเจน มีการประชุมบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน ให้รับทราบนโยบายการส่งเสริมสุขภาพภายในโรงเรียน ตลอดจนให้ข้อมูลด้านนโยบายส่งเสริมสุขภาพให้นักเรียนทุกระดับชั้น องค์ประกอบที่ 2 ในการจัดทำโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนอนุบาลวัดบ้านสร้าง มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละโครงการอย่างชัดเจน มีการรวบรวมวิเคราะห์ปัญหาโดยกระบวนการกลุ่ม มีการระบุกิจกรรม ช่วงเวลาและการใช้ทรัพยากร รวมถึงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการส่งเสริมสุขภาพให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี เช่น 1. โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ 2. โครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต 3. โครงการลดภาวะทุพโภชนาการ 4. โครงการเศรษฐกิจพอเพียง 5. กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน เป็นต้น โรงเรียนอนุบาลวัดบ้านสร้าง มีแกนนำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรมชมรมส่งเสริมสุขภาพภายในโรงเรียน มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญ มีการประเมินโครงการรายงานผลการปฏิบัติงานเดือนละ1ครั้ง เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสอดคล้องกับสภาพปัญหาด้านสุขภาพของผู้เรียนต่อไป